ข้าวหมดยังไบเบิ้ล กินข้าว
กินมะม่วงแก้ง่วงนะครับ
มากินข้าวไบเบิ้ลมาเร็ว
ช่วงบ่าย แก้ง่วงแก้ง่วง มีฝรั่งผลไม้เพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกายนะครับ
เร็วกินข้าว แล้วอย่าตัดสายอีกนะเข้าใจไหม มีคนโทรมาก็ต้องเอามา
เพิ่มรสชาติพริกเกลือนะ มาครับมาครับ เป็นของว่างได้แก้ง่วง ฝรั่งและ มะม่วงผลไม้ไทย กินของไทย ใช้ของไทย มาครับมาครับ มาครับมาครับ